สวัสดีครับ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับดาวน์โหลดนะฮะคลิปวิดีโอนะฮะจาก เว็บไซต์นะทั้ง YouTube Facebook อะไรก็แล้วแต่นะฮะผมชื่อแอปดาวน์โหลดนะ search ใน App Store ได้เลยนะครับ ตรงตัวเลยนะ D O W N L O A D นะครับผม มี S ด้วยนะครับผมเนี่ยเปิดเข้ามานะครับ มันก็จะให้เรา rate นะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย แม่งจะให้ rate แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมหน้าหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นเป็นเป็นเบราว์เซอร์นะครับของเขานะครับผมเพราะนั้นเนี่ย หน้านี้ก็คือเราก๊อปลิงก์แล้วก็มาเพจวันนี้ได้เลย นะครับโอเค แต่นี้เดี๋ยวเราไม่มีลิงก์มานะครับ ขี้เกียจไป แล้วก็จะทำการ เข้าไปที่ YouTube นะครับ เดี๋ยว ล็อกซะหน่อยนะ สายดูดนี่น่าจะชอบเลยนะครับผมอันนี้ก็ <coughs> โหลดไว้ดูในเครื่องนะครับผม นะ ใช้ได้เลยนะคือโหลดได้ทุกคลิปเลยนะเดี๋ยวให้ดู เอาหาคลิปสั้นๆดีกว่าจะได้ ง่ายๆเนาะ มันมีไหมคลิปสั้นๆสายดีดสายย่ออะไรทั้งหลายแหล่ เอ๊ะมันไม่มีเลยหรือไง ก็ ใช้ง่ายนะครับนะสมมติในนี้ด้วยกัน Quantum of the Sea นะครับกดเข้าไปเลย นะพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเวลาที่มันเข้ามาที่หน้า <coughs> ของการเล่นเนี่ยนะครับ นะเวลาเรากด play ไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งมาให้เราดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยปั๊บ นี่ฮะสวยงามดูนะ เรากดดันข้ามไปนะครับมันจะไปนี่ไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับดาวน์โหลดแล้วก็ไปแตะดู อ่ากำลังโหลดครับพี่น้อง อ่าอันนี้โฆษณาขึ้นช่างมันไม่เป็นไรแอปฟรีกดไป no thank รอนะครับโหลดเสร็จแล้ว อ่าฮะ รวดเร็วทันใจนะแล้วโหลดเสร็จแล้วมันจะไปไหนหน้านี้มันจะเป็น list เฉยๆนะฮะว่าเราโหลด โหลดอะไรอยู่นะฮะเนี่ยตรงตรงดาวน์โหลดเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยตรงดาวน์โหลดเนี่ยนะทีนี้พอโหลดเสร็จปุ๊บมันจะไปอยู่ในไฟล์ครับนี่มันจะมาแล้วนะมันก็จะแจ้งข้อมูลนะว่าเครื่องเราเหลือเท่าไหร่ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไฟล์ในในที่เราโหลดไว้ในแอปเนี่ยมีกี่ไฟล์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดู แล้วทีนี้มาดูฟังก์ชันกดสามจุดนะครับก็จะมี rename นะครับ open in move นะก็คือบางทีมันมีโฟลเดอร์ นะครับหรือว่า remove ก็คือเอาออกไปเลยนะครับเนี่ย move ก็คือมีโฟลเดอร์เราสามารถจัดแจงของมันได้นะครับผมนะแต่นี้เดี๋ยวเราไปกดที่อ่า open in แล้วกันนะเพราะว่า ฟังก์ชันนี้เนี่ย <coughs> สามารถแชร์ไปที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็สามารถแชร์ผ่าน message นะ อีเมลได้เลยนะ ถ้าไฟล์ไม่ใหญ่เกินนะ AirDrop ก็ได้เห็นไหมนะครับ Facebook ก็ได้นะ นี่หรือว่าไปแอปต่างๆเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่ว่าในเครื่องเรามีอะไรเดี๋ยวมันจะเด้งมาให้เลยนะครับผมแต่ทีนี้ที่ผมว่าชอบก็คือมันเซฟลงไปที่ นี่ได้เห็นไหมครับ มีเซฟวิดีโออันนี้เช่นแท็บ View Later ช่างมันนะแต่เซฟวิดีโอเนี่ยดูนะครับ กดปั๊บ มันจะไปอยู่ใน Camera Roll เรา อยู่ใน photo เราอะนึกออกไหมครับสำหรับคนที่ต้องการคลิปวิดีโอนะฮะออนไลน์เนี่ย แล้วดึงเข้าไปใช้ในสไลด์ พวกอ่า Keynote หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสามารถทำได้นะครับ สะดวกเลยนะครับผมนะ แต่ว่า ก็ ไม่รู้ว่ามัน ผิดหรือเปล่า จริงๆก็ผิดแหละ ดูดเขานะครับนะไอ้นี่มาแล้วเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับแต่ลองกดดู ว่ามันใช่คลิปที่เราต้องการไหม ไปโอ้โห ชัดเจนเลย นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปได้เลยนะครับ แอปนี้โอเคเลยนะครับ ดีเลยนะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับ ชื่อแอปดาวน์โหลดนะครับ ไปหาโหลดมาใช้กันได้นะครับ ดูดคลิปกันเพลินเลยทีนี้นะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม อย่าลืมกด subscribe นะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆเพิ่มเข้ามาอีกนะครับใน channel นี้นะครับ แก้วนะครับ K A E W นะครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกด subscribe ครับ ขอบคุณครับ